กดหยุดได้ไงคะ เอาตรงนี้แนบใช่เอาทีละนิดอย่าเยอะ
วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ตู่นะคะ
ค่ะ
อาจารย์
ทีละนิดนะคะ
พิเศษวันนี้มาสอนเราโดยเฉพาะ วันหยุดนะคะ อาจารย์ใช้เวลาว่างวันหยุดมาช่วยเราสอนจิตอาสาให้กับสมาคม
ทีละนิดนะคะอย่าออกเยอะอย่าใจร้อนใจเย็น
ศูนย์เรียนรู้ช่างผมภาคเหนือนะคะ
ไลฟ์สดเลยไหมอาจารย์
เนี่ยนักเรียนต้องเจออาจารย์เขี้ยวเขี้ยวเข้มเข้มอย่างเงี้ยค่ะ เจออาจารย์ประจำแล้วใจดีเกินเนี่ยค่ะ
ไหมหนูตัดปุ๊บ
โอ้เหมือนลูกเลยค่ะ
โอเค นั่นแหละ
ต้องเจออย่างนี้ค่ะ ทั้งศอกทั้งเข่าเนี่ยจะได้เข้าใจง่าย เนี่ยเห็นไหม
ตรงนี้ไม่
ทั้งปลุกทั้งปั้มเลยนะคะ
ตรงนี้ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ
<laughs>
จะทำอย่างนี้มันแนบตรงนี้เราทำนี้ตรงนี้จะไปอย่างนี้ เนี่ยถ้าสมมติหนูจะเอาแนบนะตรงหัวนะคะตรงนี้ต้องยกค่ะ เห็นไหมพอเรายกปุ๊บ
ขอบคุณอาจารย์ที่ให้เกียรตินะคะ
เนี่ยค่ะ
กับทางสมาคมเรา
ต้องยก
และยินดีอาจารย์ทุกๆท่านเข้ามาช่วยกันนะคะ